ขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ กับโครงการน่านนิรมิต พลิกชีวิตสายน้ำ โครงการที่มุ่งเน้นการพัฒนาแหล่งน้ำขนาดเล็กในพื้นที่ต้นน้ำน่าน เพื่อฟื้นฟูระบบนิเวศ คืนความอุดมสมบูรณ์ให้ผืนป่า สร้างความมั่นคงด้านน้ำให้กับชุมชน และเกษตรกรในพื้นที่ห่างไกล ทุกฝายที่เราสร้าง ทุกแหล่งน้ำที่ได้รับการฟื้นฟู ล้วนเกิดจากน้ำใจและความร่วมมือของพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ เราขอเชิญชวนทุกท่านร่วมสนับสนุนโครงการนี้ผ่านบัญชี มูลนิธิส่งเสริมการเรียนรู้วัดโป่งคำตามหมายเลขบัญชีที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้ครับ ทุกบาททุกสตางค์ของท่านจะถูกใช้เพื่อการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ และพัฒนาระบบแหล่งน้ำให้กับชุมชนที่ขาดแคลน นอกจากการสนับสนุนด้านงบประมาณแล้ว เรายังขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมกิจกรรมกับเรา ไม่ว่าจะเป็นการร่วมสร้างฝาย พัฒนาแหล่งน้ำ ปลูกป่า หรือร่วมกิจกรรมอนุรักษ์ในพื้นที่จริง ที่เต็มไปด้วยพลังของชุมชน และหัวใจของผู้เสียสละ หากท่านต้องการเข้าร่วมกิจกรรม หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook ชมรมคนรักษ์ดินน้ำป่าน่าน หรือโทร 093-134-4108 น่านคือบ้านของเรา แม้คุณจะอยู่ไกล แต่หัวใจคุณสามารถส่งน้ำกลับคืนสู่ผืนป่าได้ ขอบคุณทุกแรงใจที่ร่วมขับเคลื่อน เพื่อผืนป่าและสายน้ำของทุกคน